สวัสดีครับ เกษตร สุดใจมาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ เอ้า มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตเชื้อราไตรโคเดอร์มาที่เกษตร สุดใจได้ต่อไว้ ได้ 7-8 มื้อแล้วล่ะพี่น้อง ก็รู้สึกว่าหัวเชื้อมันเดินแล้วพี่น้อง หัวเชื้อเดินแล้ว เริ่มเดินแล้วพี่น้อง เริ่มแล้ว เดินมาทุกถงพี่น้อง ก็อีกประมาณ 4-5 มื้อก็เอาไปใช้ได้พี่น้อง อีก 4-5 มื้อก็เอาไปใช้ได้ เชื้อราไตรโคเดอร์มา นี่ล่ะพี่น้อง คันผู้ใดสนใจคิดอยากปลูกบักทุเรียน เฮาก็ต้องเฮ็ดตัวนี้ให้เป็นเด้อพี่น้องเด้อ เชื้อราไตรโคเดอร์มา เพื่อเฮาเอาไว้ถ้าไปรดไปฉีดพ่นต้นบักทุเรียนพี่น้อง บ่ว่าแต่ต้นบักทุเรียนน่ะ ใช้ได้หมดกับพืชผักทุกชนิดพี่น้อง กันเชื้อรา ตัวนี้สิเป็นเชื้อราดี ไปทำลายเชื้อราบ่ดีจากพืชผักนางอ่างหญ้าของเฮาพี่น้อง เอา มื้อนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง การต่อหัวเชื้อได้ 7-8 มื้อแล้ว มันก็สิเดินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มันสิเดินแบบนี้ล่ะ เป็นหัวเชื้อแล้ว เป็นเชื้อแล้ว อีก 4-5 มื้อก็เอาไปใช้ได้พี่น้อง อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง สวัสดีครับ